สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะพามาทำกระดาษติดขอบบอร์ด รูปสัตว์สามชนิดนะคะ รูปกระต่าย รูปช้าง รูปแมว วิธีพับก็ตามนี้เลยค่ะ พับสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หากพับแล้วกระดาษเหลือแบบนี้ก็เอากรรไกรตัดได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา วิธีพับจะทำให้ดูครั้งเดียวนะคะ พับเสร็จแล้วเราก็จะมาวาดกันเลยค่ะ วาดแบบนี้ แอดต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่แอดใช้ดินสอ มันอาจจะดูไม่ชัด แต่ว่าดูด้วยตาเปล่าอ่ะมันดูชัดอะค่ะ แต่พอมาทำคลิปแล้วดูไม่ชัดเลย แล้วทีนี้ปากกาเมจิกสีดำมันก็หมดพอดีค่ะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ข้อสำคัญการทำกระดาษติดขอบบอร์ดต่อเนื่องกันแบบนี้ก็คือ ให้ทั้งสองข้างกระดาษติดกันอย่าตัดขาดนะคะ หรือห้ามให้ติดข้างใดข้างหนึ่งไม่งั้นมันจะกระดาษไม่ต่อเนื่องค่ะ ส่วนลูกกระต่ายนี้แขนกระดาษจะต่อกันแบบนี้เลยค่ะ อธิบายเหมือนจะยิ่งงงใช่ไหมคะ ห้ามติดข้างใดข้างหนึ่งก็คือห้ามติดแค่ข้างเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะได้แค่เป็นคู่ มันจะไม่ต่อเนื่องกันหลายๆตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยลงดีเทลไปเลย เนี่ยค่ะ เสียดายมากๆที่แอชใช้ดินสอ แต่ว่าดูด้วยตาเปล่ามันเห็นจริงๆนะคะ มันเห็นชัดด้วย แต่พอมาทำคลิปแล้วมันแสงมันเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ต่อกันที่น้องแมวนะคะ อาจจะอ้วนตุปุหน่อย แล้วก็ลงลวดลายเขาเลย เรียบร้อยจ้า ต่อกันที่ช้างน้อยนะคะ นี่เลย ตัวงวงกับตัวหางก็จะเป็นตัวเชื่อมกระดาษนะคะ ช้างเราก็อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็มาตัดตามรอยเลยค่ะอันเสร็จเรียบร้อยไปทั้งหมดแล้วนะคะ ข้อสำคัญก็คือเชื่อมสองข้างเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ